ไปไหนหลาน บอกว่านิดนึงไปเลยล่ะ ไหนหน่อยจะปรับปรุงตัว ปีใหม่ปีเก่าก็ยังเหมือนเดิม ไม่มาปรับปรุงตัวไม่ ใช่ใส่เดิม ผู้เฒ่าพูดนี่ พูดหูซ้ายทะลุหูขวา พูดหูหมาทะลุหูแมว
โอ้
พูดตัวนั้นเลย เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวจะปรับปรุงตัว ปรับปรุงตัวไม่เหมือนเดิมมันแล้ว เลยว่าป้านิดนึงไปหลาน หนูหิ้วไปหลาปอง
อะไรอะ
แล้วพูดเพื่ออะไร
นิดดุยก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้
ทีหลังไม่ต้องพูด ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด เสียอารมณ์เปล่าๆ นี่ พูดแล้วทำไม่ได้เนี่ย พูดเพื่ออะไรอะ ถ้าเป็นคนนี่มันต้องฟังรู้เรื่องมั่งไง ภาษาคนนี่
โอ้ บอกให้เงียบทีอะ
ไม่เงียบแล้ว คุยพูดนี่
ไม่เงียบเหรอ
เออ ไม่เงียบเลยอะ
มึงเดี๋ยวไว้ได้เลยใช่ไหม
เออ
ได้ กูไม่ทนละมึงละ มึงเข้ามาไอ้ปุ้ย มึงเข้ามาไอ้ปุ้ย วันนี้กูจะไม่ทนมึงแล้ว มึงมาเลย มึงลุกขึ้นมา มึงด่ากูได้ทุกวัน มึงด่ากูตั้งแต่ปีที่แล้ว มึงด่ากู มึงเอากับแรงนะ มึงยกขึ้นมา กูตบไอ้ มึงยกขึ้นมาเลย
มึงมาปรับปรุงตัว
มึงยกขึ้นมา มึงแน่จริงมึงยกขึ้นมาเลย แม่กูไม่ทนแล้ว มึงยกขึ้นมาเลย มึงยกขึ้นมาไอ้ปุ้ย
เนี่ยปีใหม่
มึงไม่ต้องห่วง มึงยกขึ้นมาเลย
เนี่ย เนี่ย
กูทนไม่ไหวแล้ว มึงยกขึ้นมา มึงไม่ต้องห่วง มึงยกขึ้นมาเลย แม่กูทนไม่ไหวแล้ว ด่ากูทุกวัน ด่า มึงยกขึ้นมา
นักหัว นักเลวมันกูอะ ฮะ มึงนักเลว เลิศเลย